หูฟังคู่ใจออยเวลามาทำงานในทุกๆวันต้องเป็นหูฟัง 1MORE เลยค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าดีไซน์สวยเก๋กระทัดรัดขนาดพอเหมาะพอมือพกพาสะดวกอย่างยิ่งเลยค่ะ อีกทั้งที่เก็บหูฟังยังสามารถชาร์จในตัวได้ด้วยนะ มีสายมาให้พร้อมเลย บอกเลยค่ะว่าวันทำงานของออยจะขาดหูฟังไปไม่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะอ่านบทจำสคริปต์หรือฟังเพลงฟังเสียงหรือประชุมสำคัญ ก็ต้องมีหูฟัง 1MORE เท่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งข้อดีที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือระบบการตัดเสียงรบกวนค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าระบบการตัดเสียงรบกวนดีมากๆค่ะ แทบจะไม่ได้ยินเสียงรอบข้างเลย หูฟังที่รู้ใจออยต้องหูฟัง 1MORE เท่านั้นค่ะ